เป็นยังไงบ้างคะวันนี้ทุกอย่างสุดยอดเลยไหมคะ เราบอกว่านุ่มเองนะคะ เคยมีโอกาสทำงานกับแม่เกดเลยเลยจะเรียกแม่เกดตั้งแต่เมื่อยี่สิบปีที่แล้วจนถึงเดี๋ยวนี้ก็จะเรียกแม่เกดมาตลอดแล้วก็แม่เกดเป็นตัวอย่างที่ดี ของการเป็นผู้นำแล้วก็การเป็นผู้ให้ ทุกท่านได้ฟังตั้งแต่เริ่มต้นนะคะ แม่เกดไม่เคยนึกถึงตัวเองเลยนะคะแม่เกดจะนึกถึงทีมงาน จะนึกถึงองค์กรนะคะแล้วก็ เป็นตัวอย่างที่ดีตลอดมาและโดยเฉพาะนะคะแม่เกดไม่เคยพูดคำว่าสอนทีมงานเลยแม่เกดบอกว่าแม่เกดให้คำแนะนำทีมงาน แล้วก็ให้ทีมงานเป็น ได้เรียนรู้นะคะแล้วก็บอกเล่าและสิ่งหนึ่งที่สำคัญคือขนาดแม่เกดอายุเจ็ดสิบสี่ใช่ไหมคะแม่เกดมี ยังไม่ได้ใส่แว่นนะคะยังมีสายตาที่เฉียบคมยังยังขับรถมาทำงานเองแล้วก็ที่สำคัญนะคะแม่เกดบอกว่าจงเป็นต้นข้าวนะคะ ให้เราที่จะเรียนรู้ที่จะเป็นต้นข้าวแล้วก็ทำในสิ่งที่ดีที่สุดนั่นคือต้องบอกว่า เป็นสิ่งที่ดีมากก็น้องเชื่อว่าหลายๆท่านคงจะได้นะคะข้อคิด มากมายนะคะจากวันนี้ที่ได้เข้าร่วมฟังนะคะ สสุภาพสตรีที่มีประสบการณ์สี่สิบกว่าปีในธุรกิจนี้มองยังไง ท่านทำยังไงแล้วน้องแม่เกดเป็นอีกหนึ่งปูชนียบุคคลเป็นหนึ่งในอีกหนึ่งในผู้นำที่พร้อมที่จะให้ความรู้แล้วก็เป็นตัวอย่างที่กับพวกเรามากเลยนะคะแล้วก็ต้องขอบคุณแม่เกดมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะที่ท่านได้มาบอกเล่าเรื่องราวแล้วก็แบ่งปันให้กับพวกเราครอบครัวชาว Life Vantage ทุกท่านที่จะได้ ฟังประสบการณ์ที่พิเศษต้องบอกว่าเป็นบทเรียนที่เราหาเรียนไม่ได้ในห้องเรียนนะคะแต่จะมีในโรงเรียนธุรกิจนะคะในวิชาบทเรียนชีวิตนะคะ วันนี้นะคะต้องบอกว่าจริงๆแล้วน้องมีข้อมูลข่าวสารดีๆที่อยากจะประกาศแล้วก็อยากจะ เรียนให้พี่น้องครอบครัวชาว Life Vantage ทุกท่านทราบนะคะ บริษัทเราจะปิดปิดยอดของเดือนสิงหาคมวันจันทร์ที่สามสิบเอ็ดนี้นะคะแล้วก็ปลายสัปดาห์นะคะวันศุกร์บริษัทปิดทำการเนื่องในชดเชยวันสงกรานต์นะคะแล้วก็วันจันทร์เป็นอีกวันหนึ่งด้วยนะคะแต่ว่าวันเสาร์หน้าเราเปิดทำการปกตินะคะแล้วก็ต้องบอกว่าเริ่มต้นจากเดือนกันยายนนะคะกันยายนของเราที่จะถึงนี้บริษัทจะมีการปรับเปลี่ยนหลายอย่างซึ่งจะ ต้องบอกว่า อย่างที่ปรับเปลี่ยนนั้นเป็นสิ่งที่ทำเพื่อพวกเราทุกคนแล้วก็ที่ทุกคนที่ทำงานที่มีสุขภาพดีนะคะที่จะมีรายได้ที่จะกระจายรายได้ให้กับทีมงานทุกท่านนะคะขออนุญาตเรียนให้ทราบว่าบริษัทเรานะคะจะมีการปรับแผนการจ่ายผลตอบแทนนะคะและจะมีผลในวันที่ หก ตุลาคม ซึ่งบริษัท จะประกาศนะคะอย่างเป็นทางการในวันที่หนึ่งที่จะเรียนให้กับพี่น้องสมาชิก Life Vantage ทุกท่านได้รับทราบนะคะและนอกจากนั้นนะคะ ข้อมูลในเรื่องของการปรับเปลี่ยนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ปรับเปลี่ยนแผนการตลาดหรือว่าราคาผลิตภัณฑ์นะคะหรือว่าจะเป็นการคำนวณคอมมิชชั่นนะคะก็ต้องบอกว่าเดี๋ยวเริ่มสัปดาห์หน้านะคะเดือนกันยายนเราจะอัดแน่นไปด้วยโปรแกรมในเรื่องของการปรับเปลี่ยนแล้วก็ทุกท่านจะสามารถที่จะส่งต่อและบอกเล่าสิ่งดีๆเหล่านี้ได้อย่างไรนะคะสัปดาห์หน้านะคะท่านจะได้พบกับนะคะ Master Pro สิบนะคะ มิสเตอร์ Seth Mulder นะคะท่านจะมาเล่าและบอกเทคนิคแล้ว การทำงานสำหรับแผนใหม่และรวมถึงนะคะ เราจะทำยังไงที่เราจะไปต่อและเราจะใช้แผนนี้ในการสร้างองค์กรของเราได้ยังไงนะคะแล้วก็เราก็จะมีท่านดรพงษ์ปนพพรหมานะคะท่านพี่ดรซันนี่ของเรานะคะจะเป็นผู้แปลให้ในวันเสาร์หน้านะคะแล้วเสาร์ถัดไปนะคะเราก็จะเจอ สาวน้อยมหัศจรรย์พี่แอมของพวกเรานะคะที่จะมาคุยเรื่องแผนการตลาดแนวใหม่แบบใหม่ให้กับพวกเราทุกคนได้ฟังด้วยนะคะแล้วก็จะมีคุณโรสกับนุ่มที่จะเข้ามาแจมในช่วงนั้นด้วยนะคะแล้วสัปดาห์ถัดไปนะคะก็จะมีนะคะ Senior Vice President นะคะ Southeast Asia Development นะคะ มิสเตอร์ Cortland Pearson ก็จะมาพบกับพวกเราด้วยนะคะต้องบอกว่าเดือนหน้านะคะเดือนกันยายนจะเป็นเดือนที่อัดแน่นด้วยหลายสิ่งหลายอย่างมากเลยไม่อยากให้ทุกท่านในห้องนี้ที่จะพลาดแม้แต่สัปดาห์เดียวแล้วก็ในการประชุมซูมนะคะทุกครั้ง เราจะมีการอัดวิดีโอเพื่อที่จะลงซึ่ง ต้องบอกว่าต้องขอบพระคุณท่านดรซันนี่ที่ท่านได้เป็นคนที่ตัดต่อแล้วก็ ส่งข้อมูลเข้าไปให้ทุกท่านได้และสำหรับท่านที่สะดวกนะคะ เข้ามาที่บริษัทนะคะอย่างที่แม่เกดบอกทุกวันพุธและวันเสาร์มาเรียนรู้ด้วยกันนะคะเพราะว่าบางครั้งที่เราทำการประชุมทาง Zoom call เราจะมีเวลาจำกัดแล้วก็กลัวทุกคนจะไม่ได้โฟกัสมากเพราะว่าก็เห็นว่าเวลาที่เราทำ Zoom call ก็จะมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะตั้งใจฟังส่วนอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาจจะยังติดภารกิจอยู่นะคะต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญแล้วก็คืออยากให้พวกเราที่จะได้ก้าวไปพร้อมๆกันแล้วก็ขึ้นรถไป วนเดียวกันจะได้มีใครตกขบวนนะคะ แล้วสิ่งหนึ่งนะคะที่สำคัญที่อยากจะฝากไว้นะคะ อยากให้นะคะอยากให้พี่น้องสมาชิกทุกคนนะคะได้ตระหนักถึงการประชุมการเข้าร่วมประชุม Global Convention ในวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ ตุลาคมนะคะจะบอกว่าการประชุมนั้นจะเป็นการประชุมทั่วทั่วโลกที่พิเศษมากเพราะว่า จะเป็นการประชุมเหมือนการประชุมไลฟ์สดที่เป็น Virtual Global Convention ที่ เราจะได้ฟังผู้พูดเราจะได้ฟัง วิทยากรมากมายที่บริษัทได้รังสรรค์มาให้กับทุกท่านนะคะรวมถึงนะคะรวมถึงสุดยอดผู้นำจากประเทศไทยของเรานะคะ Elite Pro แปดคุณน็อตธนกฤษนะคะก็จะเข้าร่วมบรรยายแล้วก็เป็นวิทยากรและด้วยนะคะและขาดไม่ได้เลยคือสุภาพสตรีนะคะซึ่งเมื่อกี้แม่เกดก็ได้พูดถึงนะคะพี่ดรแจนนะคะดรรุจาพรท่านก็จะเป็นหนึ่งในวิทยากรใน Leader Panel ที่เป็นส่วนของ Top ไฟว์ Influencer จากทั่วโลกนะคะที่พี่แจนจะร่วมบรรยายในวันนั้นด้วยนะคะอยากจะบอกว่า โปรโมชั่นสำหรับการเข้าร่วมฟังการประชุมเสมือน จริง Global Convention เพียงแค่ท่านแนะนำนะคะห้าร้อยคะแนนท่านก็มีสิทธิ์ที่จะเข้าร่วมการประชุมแล้วก็เชิญนะคะเชิญ guest หรือว่า prospect หรือ downline ของท่านเข้าร่วมได้อีกสองคนนะคะต้องบอกว่าพลาดไม่ได้จริงๆเพราะว่าเราเองโอเคในช่วงนี้ที่เรามีปัญหาเรื่องของโควิดใช่ไหมคะพวกเราก็ติดเรื่องของการเดินทางไม่สามารถที่จะเดินทางไปได้แต่บริษัทก็ได้จัดเตรียมสิ่งเหล่านี้ไว้ให้นะคะเพื่อที่ เพื่อที่ทุกคนนะคะจะได้เข้าร่วมฟังการประชุมด้วยได้แล้วก็บริษัทของที่ระลึกให้สำหรับ คนที่ทำคุณสมบัติผ่านที่จะส่งตรงให้ท่านถึงบ้านด้วย อยาก ให้ทุกคนที่จะร่วมกันนะคะเข้าไปเป็นกำลังเข้าไปเป็นพลังให้กับประเทศไทย Life Vantage ประเทศไทยของเรานะคะ แล้วก็โปรโมชั่นอีกอันนึงนะคะที่คุณโอมกับคุณโรสนะคะแจ้งมาว่าเรายังไม่ได้จบโปรโมชั่นนะคะก็คือโปรโมชั่นดินเนอร์นะคะ ท่านแค่แนะนำพันคะแนนนะคะก็จะ ได้เข้าร่วมการประชุมนะคะการเดือนธันวาเพราะว่าตุลาคมสถานการณ์บ้านเมืองของเรายังไม่เรียบร้อย นะคะก็น่าจะเป็นเดือนธันวาที่เราจะได้พบนะคะเราจะได้พบกันเราจะได้เฉลิมฉลองด้วยกันนะคะเพราะว่า ปีนี้มีหลาย สิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นพิเศษมากนะคะแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นนะคะการเติบโตของบริษัท Life Vantage ทั่วโลกซึ่งผลประกอบการของเราเพิ่งออกเพิ่งจบไปเมื่อเดือนมิถุนายน นะคะ วันนี้นะคะขอให้ท่านไว้ใจขอให้ท่านเชื่อใจ หากท่าน ยังมีคำถามขอให้ท่านไปตรวจสอบบริษัท Life Vantage ใน ไซต์ ในตลาดหลักทรัพย์ NASDAQ นะคะที่ แอล เอฟ นี้ บริษัท Life Vantage ในเราไม่มีหนี้สินนะคะ ข้ามเราประสบความสำเร็จเรา มีผลประกอบการที่ดีเยี่ยมและการเติบโตที่สุดยอดมากนะคะส่วนตัวเลขเป็นเท่าไหร่นะคะน้องต้องบอกว่าเดี๋ยวคุณคอตแลนด์จะมาเฉลยแล้วก็ถ้าท่านใดที่ใจร้อนนะคะก็เข้าไปเช็คในเว็บไซต์ได้เลยนะคะ แล้วก็อยากจะบอกกับทุกท่านว่านี่คือสิ่งหนึ่งที่ Life Vantage เราได้ เตรียมให้กับทุกท่านและเราไม่หยุดที่จะพัฒนาเพราะว่านี่คือครอบครัวนะคะนี่คือคำมั่นสัญญานี่คือสิ่งที่เราจะก้าวไปด้วยกันวันนี้เพราะทุกคนคือความสำคัญเพราะวันนั้นเราจึงคือ Life Vantage และ Biohacker ค่ะขอบพระคุณมากนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ